ระบบพนักงานราชการ ที่มาของระบบพนักงานราชการ เมื่อปี พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สำนักงานกพ.ได้นำระบบลูกจ้างสัญญาจ้างเดิมมาปรับปรุงรูปแบบการจ้างงานในหน่วยงานภาครัฐให้มีความหลากหลายและยืดหยุ่นมากขึ้น รวมทั้งขยายผลให้มีความหลากหลายของรูปแบบการจ้างงานในส่วนของการจ้างผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้เชี่ยวชาญทั้งชาวไทยและต่างประเทศโดยได้เปลี่ยนชื่อจากลูกจ้างสัญญาจ้าง เป็นพนักงานราชการ เพื่อดึงดูดใจและแสดงสถานะที่ชัดเจนตลอดจนการวางระบบบริหารงานบุคคลที่เกี่ยวข้องตั้งแต่เรื่องการกำหนดลักษณะงาน ตำแหน่ง และกรอบอัตรากำลัง การกำหนดค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ตลอดจนมอบอำนาจให้ส่วนราชการบริหารจัดการเองเพื่อให้สอดคล้องกับการบริหารภาครัฐแนวใหม่ พนักงานราชการหมายถึง บุคคลซึ่งได้รับการจ้างตามสัญญาจ้าง โดยได้รับค่าตอบแทนจากงบประมาณของส่วนราชการเพื่อเป็นพนักงานของรัฐในการปฏิบัติงานให้กับส่วนราชการนั้น การกำหนดค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ของพนักงานราชการ ค่าตอบแทนของพนักงานราชการกำหนดให้มีอัตราที่สูงกว่าอัตราเงินเดือนข้าราชการอยู่ประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ เพื่อชดเชยบำเหน็จสวัสดิการต่างๆและการประกันสังคมดังนั้นเมื่อมีการปรับปรุงบัญชีเงินเดือนของข้าราชการทุกครั้งค่าตอบแทนของพนักงานราชการจะได้รับการปรับเพิ่มขึ้น การกำหนดค่าตอบแทนของพนักงานราชการในกลุ่มงานเชี่ยวชาญเฉพาะและกลุ่มงานเชี่ยวชาญพิเศษให้พิจารณาจากคุณวุฒิการศึกษาประสบการณ์และผลงานโดยสามารถเจรจาต่อรองอัตราค่าตอบแทนได้และต้องคำนึงถึงงบประมาณของส่วนราชการด้วย เมื่อสัญญาจ้างเดิมสิ้นสุดลงและได้รับการต่อสัญญาจ้างใหม่ในตำแหน่งและกลุ่มงานเดิม พนักงานราชการผู้นั้นจะได้รับค่าตอบแทนต่อเนื่อง การจ้างพนักงานราชการจากผู้มีประสบการณ์ตรงตามลักษณะงานในตำแหน่งที่ได้รับการว่าจ้างตามสัญญาจ้างจะได้รับค่าประสบการณ์ในครั้งแรกเพียงครั้งเดียว ซึ่งจะต้องมีการระบุการได้รับค่าตอบแทนดังกล่าวไว้เป็นการชัดเจนในประกาศรับสมัครและผู้สมัครต้องแสดงหลักฐานเกี่ยวกับประสบการณ์ทั้งหมดให้ครบถ้วนตั้งแต่แรก สิทธิประโยชน์ที่พนักงานราชการจะได้รับ หนึ่ง สิทธิเกี่ยวกับการลา สอง สิทธิในการได้รับค่าตอบแทนระหว่างลา สาม สิทธิในการได้รับค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลางาน สี่ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ห้า ค่าเบี้ยประชุม หก สิทธิในการขอรับเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เจ็ด การได้รับรถประจำตำแหน่ง แปด สิทธิอื่นๆที่คณะกรรมการประกาศกำหนด